พรานหนุ่มใจหาญยิ้มน้อยๆแล้วตอบออกมาช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง แล้วคุณสุทินแกเล่าให้พวกคุณสามคนฟังว่ายังไงบ้างล่ะครับ ตัวผมเองไม่รับปากหรอกนะว่าพวกคุณจะปลอดภัยและกลับออกมาจากป่าดงพญาไฟแบบไม่มีรอยขีดข่วนเพราะการเข้าป่าในแต่ละครั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วย และก็แล้วแต่ว่าเจ้านายที่เข้าไปกับผมแต่ละกลุ่ม ว่าจะเชื่อใจและเชื่อฟังพรานนำทางอย่างผมแค่ไหน ให้ความสำคัญกับสิ่งที่พรานนำทางบอกมากเท่าไหร่ จะปฏิบัติตามที่พรานนำทางบอกตามที่ผมห้ามได้ทุกสิ่งหรือเปล่า เพราะถ้าเจ้านายกลุ่มนั้นๆไม่ทำตามที่ผมบอก และห้ามเอาไว้ไม่ได้แล้วล่ะก็แน่นอนละว่า นายจ้างกลุ่มนั้นๆหรือว่าพวกคุณเองจะต้องมีอันตรายไม่มากก็น้อยและขึ้นอยู่กับการระมัดระวังตัวของพวกคุณเองด้วยนะ แต่ทุกกลุ่มที่ผมเคยพาเข้าไปท่องภัยก็กลับออกมาจากป่าดงพญาไฟด้วยอาการครบ32ทั้งหมดนะ ก็เห็นพี่สุทินเขาบอกว่าหรือเป็นพรานนำทางที่เก่งมากนี่เขาชอบใจหรืออยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวถึงได้แนะนำให้พวกอัวเดินทางมาหาหรือนี่ไง ตอนนั้นอานันต์ชักเริ่มจะไม่ชอบใจพรานหนุ่มหน้าหยกที่อยู่ตรงหน้าซะแล้ว จากคำพูดของพรานหนุ่มใจหาญที่ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับคนที่เป็นนายจ้างอย่างเขา จากสายตาและก็รอยยิ้มของขนุนลูกสาวคนโตของลุงเขตและน้ำตาลสาวคนน้องที่แอบส่งไปให้กับพรานหนุ่มใจหาญคนนั้นด้วย มันทำให้เขารู้สึกอิจฉาขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ นายพรานบ้านป่ามันจะมีอะไรกันนักเชียวอานันต์คิด พรานใจหาญเห็นสีหน้าไม่พอใจของอานันต์จึงถามขึ้นมาว่า แล้วพวกคุณสามคนจะจ้างผมหรือเปล่าล่ะครับ ผมให้เวลาปรึกษากันดูอีกทีคืนหนึ่งก็แล้วกันถ้าตกลงเราจะเข้าป่าในวันพรุ่งนี้เลย แต่ถ้าไม่จ้างก็ไม่เป็นไรครับเพราะผมเองก็มีงานรออยู่เยอะเหมือนกัน งานในไร่ก็ยังคั่งค้างอยู่เยอะ หมู่บ้านนี้ยังมีนายพรานอีกไหมที่เก่งและมีฝีมือกว่านี้นะบอกตรงๆว่าอัวไม่ค่อยมั่นใจในตัวลือเลย อานันต์พูดออกมาตรงๆและนึกในใจว่า นายพรานหน้าอ่อนอย่างนี้จะมาคุยโวถ้าเราขืนจ้างไปไม่ไหวมันต้องพาพวกเราไปหลงป่าเป็นแน่ ไม่มีแล้วครับเจ้านาย นายพรานที่เก่งๆและมีฝีมือดีเหมือนพรานใจหาญใครๆก็อยากได้ตัวพรานใจหาญเป็นพรานนำทางทั้งนั้นแหละครับ ลุงเขตฟังอยู่นานจึงพูดแทรกขึ้นมา ยังมีพรานเก่งอยู่คนหนึ่งนะแต่เขาจะอยู่อีกหมู่บ้านข้ามลูกเขาไปโน่นแต่รายนั้นคิวเข้าป่านำทางของเขายาวไปถึงปีหน้าโน่นเลยพวกคุณจะรอคิวพรานสิงห์ก็ได้นะ ไอ้เขื่อนพูดแทรกขึ้นมา ไม่ก็พรานทศโน่นเลยครับที่หมู่บ้านกระทิงเปียวแต่เอ๊ได้ยินว่าเมียแกท้องอยู่นะแกคงจะไม่รับงานนำทางหรอก พรานหารพูดยิ้มยิ้ม เอาละเอาละถ้าอย่างนั้นก็เอาพรานหารนี่แหละ ยังไงพี่สุทินเขาก็การันตีมาแล้วนี่ว่าเก่งกว่าใครในหมู่บ้านหัวดงนี้ สุวิทย์เอ่ยขึ้นบ้างเพราะรู้สึกรำคาญอีกทั้งตอนนี้เขาเองก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเต็มทีอยากที่จะพักผ่อนหลับนอนจะแย่อยู่แล้ว ครับนอกจากพรานใจหาญแล้วก็มีพรานเหิมแหละที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านหัวดง ไอ้เขื่อนยิ้มน้อยๆก่อนที่มันจะพูดขึ้น อานันต์หน้าตึงเขาเอ่ยขึ้นเสียงเข้ม งั้นอัวก็เอาพรานเหิมแกอยู่ที่ไหนล่ะไปตามแกมาให้อัวหน่อยสิ ถึงค่าจ้างค่าแรงของแกจะแพงกว่าพรานใจหาญคนนี้อัวก็จะจ้าง ไอ้เขื่อนมันทำหน้าตื่นก่อนที่มันจะพูดขึ้นรัวเร็ว โอ้พรานเหิมน่ะเหรอคงไม่มีใครกล้าไปตามแกหรอก เอาทำไมล่ะบ้านพรานเหิมแกอยู่ไกลหรือไงอานันต์ถามรัวเร็ว โอ้เปล่าครับเพราะบ้านของพรานเหิมมันก็บ้านหลังเดียวกันกับพรานใจหาญนั่นแหละเพราะพวกเขาเป็นพ่อลูกกันแต่ที่ไม่มีใครกล้าไปตามพรานเหิมนะก็เพราะว่าพรานเหิมแกตายไปแล้วนะสิครับ ไอ้เขื่อนบอกหน้าตาย ชายชาวกรุงทั้งสามพอได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับสะอึก โธ่แล้วหรือพูดทำไมวะเอาในเมื่อไม่มีพรานคนอื่นก็เอาพรานหาญนี่แหละแต่นำทางให้ดีก็แล้วกัน อานันต์ตัดสินใจในที่สุดแม้จะเคืองในคำพูดของไอ้เขื่อนอยู่ก็ตาม งั้นพรุ่งนี้เช้าตรู่เราออกเดินทางกันเลยข้าวของสัมภาระพวกคุณคงจะเตรียมมาพร้อมแล้วเอาไอ้เขื่อนไปด้วยนะครับ กฎข้อห้ามของป่าพวกคุณคงจะรู้เรื่องน้ำ6 บวก 4 ผ่านใจหานว่า หาคนอื่นไม่ได้หรือไงทำไมต้องเอาไอ้นี่ไปด้วย อานันต์ถามออกมาสีหน้าและท่าทางไม่พอใจ ใจหานยิ้มน้อยๆก่อนที่เขาจะบอกออกมาว่า หนึ่งคือไอ้เขื่อนมันแข็งแรงสองมันเชี่ยวชาญในการเดินป่าถ้าเกิดหลงมันสามารถที่จะพาพวกคุณออกมาจากป่าดงพญาไฟได้ สามเรื่องยิงปืนหรือเรื่องระวังหลังให้พวกคุณนะไว้ใจมันได้ อ๋อที่จริงมันก็ไม่มีคนอื่นแล้วจะเอาลุงเขตไปแกก็แก่แล้วเดินไม่ไหว เอาล่ะครับผมจะกลับบ้านนอนแล้วพวกคุณคงจะนอนกันที่นี่ตี 4เดี๋ยวผมจะมาปลุก เฮ้ยทำไมต้องตื่นแต่เช้าขนาดนั้นด้วย ไพวันที่เคยตื่นสายถามออกมาบ้าง กว่าจะเตรียมตัวทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาเสร็จก็ตะวันขึ้นพอดีนั่นแหละครับ เดินทางเช้าๆจะได้ไม่ร้อนและไม่เหนื่อยจนเกินไป ระยะทางที่เราจะเดินเท้าเข้าไปมันไกลมาก ถ้านายพรานอย่างผมกับไอ้เขื่อนเดินก็ราวๆ 5-6 ชั่วโมงได้ โอ้เดินไกลขนาดนั้นเลยเหรอไปถึงแหล่งล่ามันก็ค่ำพอดีนะสิจะเหลือเรี่ยวแรงที่ไหนออกไปล่าสัตว์กัน ไพวันบ่นออกมา เราจะไม่ออกล่าครับเราจะนั่งห้างรอสัตว์เข้ามาให้เรายิงเอง พรานหนุ่มใจหาญว่าแล้วเขาก็ขอตัวกลับบ้านนอน สาวขนุนและน้ำตาลมองตามหลังพรานหนุ่มไปจนลับตา เช้าตรู่ของวันต่อมาพรานหนุ่มใจหาญก็มาตามที่เขาได้นัดเอาไว้จริงๆและเขาก็ปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาเตรียมตัวเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อย และก่อนที่จะออกเดินทางพรานหนุ่มใจหาญก็ทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงขออนุญาตพากลุ่มคนเข้าไปล่าสัตว์ที่ชะตาขาดหรือสัตว์ดุร้ายเกเรในป่าดงพญาไฟ และขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าดงจงปกปักคุ้มครองให้ทุกคนที่เข้าไปกับเขาในครั้งนี้ปลอดภัย ขณะที่พรานหนุ่มใจหาญกำลังทำพิธีอยู่นั้นอานันต์สุวิทย์และไพวันก็กำลังนึกในใจว่าใจหาญที่ดูยังหนุ่มแต่เขาหัวโบราณค่ำขี้เสียจริงๆและพอใจหาญปักธูปลงไปบนดินเท่านั้นก็มีสายลมวูบหนึ่งพัดผ่านเข้ามาจนฝุ่นผงและใบไม้แห้งที่อยู่ในบริเวณนั้น ฝูงปลิวกระจายไปทั่ว ธูปที่ปักลงไปก็ดับไปด้วยหนึ่งดอก พรานใจหาญจึงหันมาบอกกับนายจ้างทั้งสามคนว่า ผมคิดว่าเราควรเลื่อนการเดินทางนะครับวันนี้สงสัยจะเลิกไม่ดีถ้าฝืนเข้าป่าไปใครบางคนในคณะอาจจะบาดเจ็บหรือว่าล้มตายเอาได้ และในขณะนั้นขนุนและน้ำตาลลูกสาวทั้งสองคนของลุงเขตก็ถือเอาห่อข้าวมายื่นให้กับพรานหนุ่มและก็พี่ชายของพวกหล่อน แม้ว่าขนบนแขนบนลำตัวของอานันต์จะลุกเกลียวในตอนที่มีสายลมพัดเข้ามาแต่เขาก็อยากที่จะเอาชนะนายพรานหน้าอ่อนคนนี้ ดังนั้นอานันต์จึงพูดออกมาว่า พรานหาญก็อย่าหัวโบราณค่ำคืนไปหน่อยเลยนะจะไปกลัวอะไรกับอีกแค่สายลมวูบเดียวอย่างนี้ ไม่รู้ละมาถึงขนาดนี้แล้วยังไงผมก็จะไป ฟังพรานหาญเข้าหน่อยก็ดีนะอานันต์อย่าดื้อดึงเข้าป่ากันวันนี้เลย วันหยุดของเราก็ยังเหลืออีกตั้งหลายวัน ไพวันซึ่งดูจะขี้ขลาดกว่าใครเอ่ยขึ้นมา ถือคติปลอดภัยเอาไว้ดีกว่านะสุวิทย์เอ่ยเสริมขึ้นมา เรื่องอะไรที่มันยังไม่เกิดทำไมพวกหรือถึงได้กลัวกันนักนะหรือสองคนอย่าลืมสิว่าพวกเรามีนายพรานเก่งยังไงเขาก็ต้องช่วยพวกเราได้อยู่แล้วใช่ไหมพรานหาญ อานันต์หันไปพยักพเยิดกับพรานหาญ เมื่อคืนผมก็บอกไปแล้วนี่ครับว่าให้ฟังผมแล้วถ้าไม่ฟังผมเองก็รับรองอะไรไม่ได้ พรานหนุ่มพูดขึ้นเสียงเข้ม เลิกไม่ดีแบบนี้พรุ่งนี้ค่อยไปไม่ดีหรือจ๊ะ พวกคุณก็ยังดูเหนื่อยๆกันอยู่นี่เชื่อคำพูดพรานใจหาญดีกว่าช้าแค่วันเดียวดีกว่าเข้าไปแล้วไม่ปลอดภัยนะ ขนุนน้องสาวของเขื่อนบอกออกมาด้วยความหวังดี แต่ก็เหมือนกับมีอะไรมาปิดหูบังตาของอนันต์เอาไว้ ในยามนี้เขาจึงมองไม่เห็นความหวังดีและความห่วงใยของใครเลย เขายังคงดื้อแพ่งที่จะเข้าไปในป่าดงพญาไฟให้ได้ และก็ต้องภายในวันนี้ ไม่ อัวจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ให้เสียเวลาถ้าเราเข้าป่ากันวันนี้เข้าไปเร็วจะได้ลองใช้ปืนกระบอกใหม่ที่อัวเพิ่งจะซื้อมา เราเข้าไปเร็วอาจจะล่าสัตว์เพิ่มมากขึ้นก็ได้ หรือพวกหรือสองคนไม่อยากจะได้หนังเสือ และก็เขากระทิงกันแล้ว อันนั้นหันไปถามเพื่อนทั้งสองคนของเขา จากนั้นเขาก็ยกเอาเป้ขึ้นสะพายหลังและแบกปืนไรเฟิลกระบอกใหม่ราคาแพงริบก้าวฉับๆออกไปก่อนใคร พระพุทธเจ้าก็ยังไม่อาจที่จะเอาชนะคนดื้อหัวรั้นได้ งั้นพวกคุณทั้งสองคนก็ระวังตัวกันให้ดีก็แล้วกันนะครับ ผมบอกแล้วว่าป่าดงพญาไฟมีทั้งสัตว์ป่าดุร้ายสิ่งลึกลับอาถรรพ์และก็ภูตผีพาย เข้าไปกันหลายคนอย่างนี้ผมคนเดียวคงจะปกป้องทุกคนไม่ได้หมดแน่ ว่าแล้วพรานหาญก็เดินไปคว้าเอาย่ามสะพายและปืนลูกซองแบกขึ้นบ่าออกเดินติดตามอนันต์ไป นี่แล้วไอ้เขื่อนนี่ล่ะมันจะช่วยพวกเราไม่ได้เลยเหรอแล้วหรือจะให้พวกเราจ้างมันไปทำไม ไพวันหอบข้าวของพลุงพลังวิ่งตามหลังใจหาญมา ไอ้เขื่อนมันย่อมช่วยพวกคุณได้แน่แต่ก็ในระดับหนึ่งเท่านั้นอย่างที่ผมบอกยังไงมันก็ช่วยระวังหลังให้พวกคุณได้ถ้าอยู่กันเป็นกลุ่ม พานหารหันกลับมาบอกจากนั้นก็เดินตามอนันต์ต่อไป อนันต์เดินดุมๆไปตามทางลากไม้ลับหายลงไปในหุบทำให้พานใจหาญต้องร้องเรียกให้เขาหยุดรอทุกคนเพราะเขาจะไปผิดทาง อนันต์หันกลับมามองแล้วก็หยุดนั่งรออยู่บนตอของต้นไม้ที่ชาวบ้านเพิ่งจะโค่นมันลงไป ไพวันหอบหายใจแรงเพราะเร่งเดินตามหลังทุกคนมาอีกอย่างพักนี้ดูเหมือนว่าเขาจะอวบอ้วนขึ้นด้วย ป่าทึบภูเขาสูงใหญ่ตั้งแต่งานอยู่บนทางเบื้องหน้าป่าดงดิบที่ใครๆต่างก็ขั้นขามหวาดกลัว ออกมานอกหมู่บ้านได้ไม่เท่าใดพานใจหาญก็พาทุกคนตัดเข้าสู่ป่าซาก เดินผ่านไร่และหมู่บ้านร้าง สุวิทย์มองเห็นซากบ้านเก่าๆผุพังที่เกิดขึ้น ขนลุกขึ้นมาอดไม่ได้ที่จะสงสัยและก็ถามออกมาว่าชาวบ้านที่มาปลูกบ้านถางป่าเอาไว้ ย้ายหรือว่าหายกันไปไหนหมดทำไมถึงได้ปล่อยให้มันรกร้างอย่างนี้ ใจหานยิ้มที่มุมปากนิดหนึ่งจึงตอบออกไปว่า อ๋อหมู่บ้านนี้เกิดโรคลงรากหรือที่ชาวเขาเรียกกันว่าโรคอหิวาตายยกหมู่บ้าน โน่นครับเจ้าของพื้นที่กิ้งโคโร่อยู่ที่โคนต้นไทร บอกแล้วชี้ให้สุวิทย์ดูหัวกะโหลกที่วางอยู่ใต้โคนต้นไทรใหญ่ สุวิทย์เห็นเข้าก็มีอาการขนลุกชูชันเขายกมือไหว้พึมพำอยู่ในลำคอ โอ้ยอาเตียอาม่าช่วยด้วย หวังว่าอัวจะไม่ติดโรคที่พานใจหานว่านั่นหรอกนะ พวกเราเดินผ่านทางนี้ตั้งไม่รู้กี่ครั้งกี่หนแล้วมันไม่ติดหรอกคุณไอ้เขื่อนพูดยิ้มยิ้ม ก็คนอย่างลือมันหนังหนาโลกที่ไหนจะกล้ามาติดหรือ อานันต์พูดทำนองเย้ย ไม่ติดโรคอหิวาก็ดีแต่รีบไปจากตรงนี้ดีกว่าที่นี่มันเยือกเย็นน่ากลัวน่าขนหัวลุก ไอ้เขื่อนหัวเราะเขาไม่ใส่ใจกับคำพูดของอานันต์แต่หันไปตอบสุวิทย์ว่า คนบ้านดงไทรตายไปตั้งหลายปีแล้วป่านนี้พวกเขาคงไปผุดไปเกิดกันหมดแล้วละกลัวทำไม หัวไม่ได้กลัวโว้ย หลุดออกมาจากช่วงนั้นก็เริ่มเข้าสู่ป่าทึบ หนุ่มชาวกรุงทั้งสามก้มลงมองพื้นก็เห็นรอยตีนของสัตว์ป่าเหยียบย่ำอยู่เต็มไปหมด ทั้งรอยหักกิ่งไม้ลงมากินของโขงช้างและก็รอยฝูงหมูป่าขุดกินหัวไม้ใต้ดิน เดินกันมาได้ครึ่งวันพรานใจหาญก็พาทุกคนหยุดกินข้าวพักเหนื่อย อากาศเริ่มที่จะร้อนมากขึ้นแต่พวกเขาไม่ได้รู้สึกสักเท่าไหร่ เพราะเดินไปตามร่มเงาของต้นไม้ จักจั่นร้องในส่งเสียงร้องแล้วเบ่งเสียงแซ่ พอพรานใจหาญพาทุกคนข้ามลำห้วยมาอีกฝั่งหนึ่งอากาศที่เคยร้อนอบอ้าวก็พลันเย็นลง แสงแดดที่เคยเจอจ้าก็พลันมืดมัวสลัวลง คล้ายกับมีเมฆลอยมาบดบังแสงอาทิตย์เอาไว้ ป่าทางฝั่งนี้รกทึบต้นไม้ใหญ่ไม่หนาตามากนักแต่เต็มไปด้วยสุมทุมพุ่มไม้เตี้ยๆเดินไปไม่นานทุกคนก็เริ่มสังเกตเห็นว่าบนพื้นที่มีทางเล็กลื่นๆตัดกันไปมาเหมือนกับมีตัวอะไรสักอย่างใช้เป็นทางเดินประจำ หรือว่าเลื้อยผ่านไปมาอยู่บ่อยๆ พรานใจหาญหยุดเดินและหันกลับมาบอกทุกคนว่า ทุกคนเดินตามผมมาเร็วๆและก็เงียบๆนะได้ยินเสียงแก่กากหรือว่าเสียงอะไรก็ตามอย่าไปสนใจหรือหยุดยืนดูถ้าเราเจอสัตว์โผล่ออกมาก็ให้ยิงสัตว์ตัวนั้นได้เลย แต่ว่าเราจะไม่เอาสัตว์ที่เรายิงได้ไปด้วย เราทิ้งซากสัตว์ตัวนั้นเอาไว้ตรงนั้น ทำไมพานหารแถวนี้มีตัวอะไรอย่างนั้นหรือทำไมเราจะต้องทิ้งซากสัตว์ที่เรายิงได้ไปด้วย ถ้าอย่างนั้นจะยิงให้เปลืองกระสุนปืนทำไม สุวิทย์เอ่ยถามออกมา แถวนี้มีเจ้าที่นะครับคุณสุวิทย์ เราจะต้องเลี้ยงดูปูเสือเจ้าที่ให้พวกมันอิ่มหนำสำราญเสียก่อนถ้าเราไม่เลี้ยงดูมันเดี๋ยวพวกมันก็จะตามไปกวนเราครับ พานหารตอบยิ้มยิ้ม ไร้สาระหน้าพานเจ้าที่เจ้าทางอะไรของหรืออย่ามาหลอกเราสามคนซะให้ยากเลย เราเคยไปตั้งไม่รู้กี่ป่ามาแล้วไม่เคยเห็นเลยเจ้าที่เจ้าทางอะไรที่พานหารพูดถึงนะ สุวิทย์พูดออกมาทั้งที่เขาก็กำลังขนลุกสู้กูเกียว เชื่อผมไว้เถอะครับผมหวังดีต่อทุกคนจริงๆ พร้อมกันนะเราจะได้ไปกันเลย ว่าแล้วพานหารก็นำทางทุกคนต่อไปอย่างระมัดระวัง ทั้งหมดได้กลิ่นซากเน่าลอยตามสายลมมาเป็นระยะ สามหนุ่มชาวกรุงจึงคิดไปว่านั่นคือกลิ่นของซากสัตว์เน่าที่พวกพรานป่ายิงทิ้งเอาไว้เป็นเครื่องสังเวยให้กับผีเจ้าที่เจ้าทาง อีกทั้งพวกเขาก็ยังเห็นพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลสั่นไหว และรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างย่องหรือแอบตามพวกเขามา หลายครั้งที่สุวิทย์และไพวันหยุดและเดินเข้าไปค้นหาดูตามพุ่มไม้ที่สั่นไหว แต่แล้วพวกเขาก็ไม่พบตัวอะไรซ่อนตัวอยู่ใต้พุ่มไม้เหล่านั้น ก็บอกแล้วว่าให้รีบตามผมมาอย่าไปสนใจ ผานใจหานหันกลับไปบอกด้วยสีหน้าและน้ำเสียงที่ดูจริงจังมากจนสุวิทย์และก็ไพวันต้องรีบทำตาม เดินกันมาได้คู่หนึ่งผานใจหานกับอนันต์ที่เดินอยู่ข้างหน้าก็ยิงหมูป่าขนาดพอเหมาะได้ตัวหนึ่ง มันคงจะตกใจอะไรสักอย่างจึงเพ่นกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ สุวิทย์อนันต์และก็ไพวันอยากรู้อยากเห็นว่าเจ้าตัวที่พานหารพูดถึงนั้นมันเป็นตัวยังไงจึงไม่ยอมทิ้งหมูป่าตัวนั้นเอาไว้ พวกเขาทั้งสามช่วยกันตัดไม้มาทำคานหามเอาหมูป่าตัวนั้นไปด้วย ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเชื่อผมเถอะอย่าเอาไปด้วยเลย พานหารบอกออกมาอีกครั้ง ไม่ละพวกเราอยากจะเห็นว่าไอ้เจ้าที่เจ้าทางที่ลือว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง ถ้าเจ้าที่เจ้าทางมันมีจริงและหากมันอยากจะกินหมูตัวนี้มันก็ต้องตามมากินเอง อานันต์พูดยิ้มยิ้มขายจะขบขัน ผ่านใจหารได้แต่คิดในใจว่าถ้าทั้งสามคนนี้อยากลองดี คืนนี้พวกเขาน่าจะได้เจอแน่ๆและเขากับไอ้เขื่อนก็คงต้องคอยระวังและคงจะต้องเหนื่อยกันแน่ และเรื่องราวในตอนที่2ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ วิดีโอนี้แอดมินสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ใช้ฟังในขณะทำงาน ขณะขับรถ และขณะนอนหลับพักผ่อน ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจากนักประพันธ์ โดยอาจารย์ทัพถิ่นไทย ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube หนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ